เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะครับ นี่ สวัสดีครับ เอ Wactharasak Noppharat นะครับหรือว่าลุงเอนะครับ ทักทายนะสวัสดีFC ที่น่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็มิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนนะครับทุกๆประเทศเลย นี่นะเสร็จงานนะก็ เตรียมตัวว่าจะไปออกกำลังกายนะได้เวลา ฝนทำท่าจะตกเนี่ยไม่รู้จะตกไหม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม นะครับก็ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะทำงานไหมนะหลายๆคนก็ ข้าราชการก็วันนี้ก็ เป็น ทำงานเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันหยุด นะ ก็ มีเวลานะครับก็จัดสรรเวลานะครับมาออกกำลังกายกันนะครับวันละ1 ชั่วโมงนะ10 นาที20 นาทีก็ยังดีนะครับ อันนี้ผมก็ลุ้นอยู่ว่าฝนจะตกไหมเนี่ยจะไปสนามโรงเรียนได้ไหมวันนี้นะครับ ความชัดเจนแน่วแน่นะ มันอยู่ที่ใจของเรานะ ถ้าใจเราแน่นะ เราก็จะไม่แพ้อะไร นะ ชนะตัวเองได้นะอุปสรรคทั้งหลายก็ แค่ทางผ่าน นะครับนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะออกกำลังกาย <laughs> ไปออกกำลังกายได้ไหมนะฝนกดก็แล้วตกฟ้าร้องด้วยเนี่ยนะครับ ใกล้ถึงเวลานัดเด็กๆแล้ว <laughs> ที่ไหนฝนตกบ้างนะครับที่นี่เนี่ยวันนี้ทำท่าจะตกแต่ว่าเนี่ยไม่รู้จะตกเยอะไหม นะดูจากอากาศแล้วนี่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ สรุปว่าฝนไม่ตกนะครับนี่มาถึง สนามโรงเรียนแล้วนะครับนี่น้องๆก็ทยอยกันมาแล้ว นะครับเดี๋ยว ก็ อากาศ ซื้อขนมมาฝากเด็กๆตัวเล็กๆด้วยนะไม่รู้จะมากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไป warm up กันก่อน ออกกำลังกายกัน ไปกันมาแล้วนะครับนี่ ครับนี่ การบริหารพื้นฐานนะ คลายกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ท่านี้จะได้หน้าขามากเลยนะครับ มาอีกยกหนึ่ง มาแล้วนะครับ นี่ นะ ลุงแก้ว ลุงแก้ว ขวัญใจวัยรุ่น นี่ นี่แต่ว่าเอาหั่นเอาขาลงล่างนี่ ขาตั้งไอ้ปืนล่างนี่ ไม่เปลือย
โอ้ คนนั้นก็ทำได้มากเกินไง
เออ ได้ปะนี้มันได้แรงว่ะ ไล่เรามันเรื่องนี้แหละ
เฮ้ย ไปเลย
เออ ทำอะไรแบบนี้
ไปเลยปุ้ย
ฮะ
เลยปุ้ยเดือนละ 3 วันแล้วไม่ไล่
ไล่ไหม
เฮ้ย ถึงอากาศมั้งแหละเนี่ย เดือนปุ้ยไอ้นี่ด้วยมัน ไนโตรเจนมา
นี่
ต้องเลยมั้งแหละเนี่ย
นี่ขวัญใจวัยรุ่นนะ ขวัญใจวัยรุ่น นี่ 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 นี่นะ ขวัญใจวัยรุ่นเนี่ยวิ่ง ครับ ก็มาบอกกันทุกวันนะ โภชนาการอาหาร 80% ออกกำลังกาย 20% นะครับ วันละ 10 นาที 20 นาทีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ทีละ 1 ชั่วโมงนะครับ ได้ทุกวันนะ เนี่ย นี่ก็ได้ทุกวันนะครับ ครับ ก็ขอบคุณสำหรับน้องที่น่ารักนะ ที่มอบดาวเป็นกำลังใจให้มานะครับ ก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามน้องๆ กันด้วยนะครับ นะครับ ครับ นี่ฝนทำท่าจะตกนะ ยังไม่ตกนะครับ มาครับ จัดเวลามานะ วันละ 1 ชั่วโมง ครับ คลิปนี้ก็รักลุงเอน้อยๆ นะครับ แต่ขอให้รักนานๆ นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าๆ กัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย